โอ้ย สกปรกมาก สวัสดีตอน 5 โมงเย็นค่ะทุกคนค่ะ ณ ตอนนี้เรากำลังจะมาเก็บดอกแคค่ะทุกคน นี่คือดอกแคเด้อจ้า ดอกแคฝรั่งจ้า ดอกน้อยๆ ดอกไม้ ฝรั่งเขาจะเอาไปเก็บไปเจียวใส่ไข่ นี่จ้า หรือว่าเอาไปทำ เขาเรียกอะไรอ่ะ ชีสก็ได้นะจ๊ะ ใส่โฟมาส ใส่ชีส ตีใส่ไข่ ใส่ชีส แล้วก็นม แล้วเข้าอบนะจ๊ะ อร่อยเหมือนกันจ้า หรือจะไปชุบแป้งทอด ฝรั่งเขาจะเอาไปทำแบบนั้นนะจ๊ะ ชุบแป้งทอดก็ได้ค่ะ หอม กลิ่นหอมมากค่ะทุกคนค่ะ แต่วันนี้เราจะเก็บไปแกงส้มนะคะทุกคน นี่จ้า เก็บไปแกงส้มค่ะ จะแกงไว้เยอะๆ เลย จะได้แช่แข็งไว้กิน ปีที่แล้วเราทำไม่เยอะ ทีพออยากกินแล้ว ไม่มีแล้ว หน้าหนาวไม่มีกินแล้ว เราก็เลยจะเก็บเยอะๆ แกงเยอะๆ เพราะเราล้างห้องแช่แข็งเรียบร้อย ห้องฟรีซเรียบร้อย ตู้เย็นเราล้างเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะ เราจะทำเยอะๆ เลย ดูจ้า ดูจ้า เยอะมาก ฝั่งโน้นก็มีนะจ๊ะ ฝั่งโน้นก็มีจ้า แล้วก็อีกฝั่งนี้ก็มีนะจ๊ะ โน่น ต้นโน้นก็มีจ้า ไปเก็บเลย ขาวๆ นั่นเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะ นั่นน่ะ มีแต่ดอกแคทั้งนั้นนะคะ เห็นขาวๆ อยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะ ดอกแคจ้า ไปเก็บต่อค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เก็บต่อค่ะ เก็บต่อ ดอกแคค่ะ